สวัสดีครับ Buffalo GOAL ฮะโอ้พบกันอีกแล้วนะฮะ ในเปิดแพ็คนะฮะ โดยใช้เพชรนะฮะ เนี่ยดูฮะ ผมไม่ได้เติมเลยนะเพชรเนี่ย ผมรับมาจากภารกิจเนี่ยฮะ นี่ฮะได้เพชรเยอะๆเนี่ยเปิดเนี่ยเอาไม่ใช่ เนี่ยฮะ อันนี้เลยนะ มันมีให้รับนะฮะ เนี่ยได้ทีละ1,500ถ้าผมฝึกนักเตะ5รายถึง เลเวล15นะก็จะได้อีก1,500นะครับ แล้วก็เพิ่มโอเป็น93ก็จะได้อีก1,500เพชรนะฮะ รางวัลโอ้โห10,000เพชรโอ้โห โอเคฮะตอนนี้ก็มี 15,000 เพชรนะเดี๋ยวเรามาเปิดดูแล้วก็ จะดวงดีหรือเปล่านะเดี๋ยวมารุ้นกันนะฮะ อันดับแรกก็ต้องอธิษฐานกันนะที่อยากให้ตัวดีๆนะ มีแพ็คไหนบ้างฮะแพ็คนี้ฮะซีดานะครับตัวดีที่สุด น่าสนใจ น่าสนใจ ตอนนี้มีระหว่าง2แพ็คฮะ ที่ผมจะเปิดนะ ผมคิดว่าผมจะเปิดแพ็คนี้แล้วกันฮะทีละแพ็คนะฮะ ทีละ1,200นะฮะเขา จำกัดแค่10แพ็คแค่นั้นเองฮะเอาแล้วฮะวอล์กเลยฮะเอ้ยทองนี่เฮ้ย เกาหลี LW LM ซองเฮืองมินสิครับอย่างนี้ปาร์คจีซุง โอ้900,000โอ้ตกใจอะไรเนี่ยมันวอล์กทำไมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะเป็น สิ่งที่ดีอยู่ครับเริ่มต้นนะโอ้ตกใจหมดเลยฮะมาตอนแรกฮะไปฮะแพ็คที่2ฮะท่านผู้ชมเอาอีกฮะ วอล์กอีกแล้วเขียวฮะคนนี้ฮะ กาน่า RW เบนฟอร์ดฮะ เอ็มบูมูฮะ ทีมชาติอะไรวะ หมาผมเห่านะก็เลี้ยงสุนัขก็ประมาณนี้แหละฮะ มาฮะแพ็คที่3ฮะยังไงเพื่อนๆก็ฟังกันด้วย <laughs> สำหรับคนรักสุนัขฮะแพ็คที่3ฮะ ไม่วอล์กฮะได้ 46,000 ฮะโอ้ได้นักเตะอีก3ตัวนะ โดอันเฮ้ยตัวนี้วิ่งเร็ว ภาคที่แล้วมันวิ่งเร็วที่สุดในเกมนะ เอาแล้วครับแพ็คที่4ฮะท่านผู้ชมไปฮะ 290,000เราได้นักเตะอีก102,000ตัวโอ้ย ไม่ธรรมดา มาฮะ แพ็คที่5ครับผม ไม่บอกแล้วฮะอุ้ย 790,000เอาเรื่อง นี่ฮะ เรื่อยฮะเรื่อยเรื่อยเรื่อยฮะ โอ้โห 460,000โอ้ได้ตัว สำหรับที่จะอันนี้เลยนะ ได้เงินเยอะอันเนี้ยเอ้ยบอกเอาแล้วเขียวครับท่านผู้ชม บราซิล CB ปารีสมาคินยอสเหรอ มาอุ้ย87เอาแหละ1,600,000โอ้ย เอาเรื่องก่อนนะเอาเรื่องก่อนนะหาว่าไปนะ แพ็คที่8นะ 100,000นักเตะสองโอ้โห เฮ้ยมันไม่ขี้เหร่นะแพ็กนี่มันได้เงินนะหลายล้านนะ รวมๆกันเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันฮะ 150,000 580,000มาฮะเนี่ยฮะกาเบรียลเมตินาลี่ล้านหนึ่งเฮ้ยผมว่าได้เป็น10 ล้านนะท่านผู้ชมหาบ้าไปนะเปิดแบบเกรียนๆอย่างเงี้ย ดูดิฮะ แบบอย่างเงี้ยเป็น10 ล้านนะ เนี่ย1.4 ล้านเนี่ยเอาอีกแล้วเนี่ย เต็มแล้วฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันฮะเอาฟรีเอาได้เปิดฟรีอีกอะเฮ้ยมันแจกดีหรอวะเอ้ยวอล์กเขียว ฝรั่งเศส GK อะไรวะเนี่ยขาดประตูอยู่พอดีเลย1.2 ล้าน 1.1 ขาดประตูอยู่พอดีฮะ โอเคฮะได้อีก2แพ็คนะอีก2แพ็คฮะเป็นแพ็คนี้แล้วกัน กองกลางสุดฮอตได้2แพ็คฮะเท่านั้นเองฮะอันนี้ก็รับฟรีหมดเลยนะครับสำหรับเพชรนะฮะ3โอ้โหอันนี้เกลือเลย อ่ะมา อ่ะสุดท้ายนะฮะ800,000โอ้ได้อยู่นะเดี๋ยวมาสรุปกันฮะว่าวันนี้ได้ตังค์เท่าไหร่นะฮะเงินเนี่ยได้แน่ๆเลยจาก35เป็น39ล้านได้มา 4M ฮะเฮ้ย RW ตัวนี้ใครวะจาซินโย ก็4แล้วอ่ะ 4M 4M บวก1.6 ล้านเป็น5 ล้าน 5 5 ล้าน 5เดี๋ยวขายตรงนี้เลยนะฮะ5 ล้าน 5ป้าเป็น6 ล้าน 5อันนี้ยังไม่หักภาษีนะครับก็เป็นเลขกลมๆ6 ล้าน 5 7 ล้าน 5นี่ฮะกอบบี้มาติเนลลี่ฮะ7 ล้าน 5แล้วนะ7 ล้านโอ้อันนี้ไม่นับแล้วกันขายไม่ได้7 ล้าน 5 8 ล้านฮะอันนี้500,000 8 ล้านนะฮะ8 ล้าน ดูว่ามันได้ถึง 10M ไหม พิกฟอร์ดอ้าว8 ล้านพิกฟอร์ด2ตัวก็เป็น8 ล้าน 5ครับพิกฟอร์ด2ตัว8 ล้าน 5เอาขายไม่ได้8 ล้าน 5เอมโมโมโอเค8 ล้าน 7ฮะ8 ล้าน 7นะ ผมว่าผมขายหมดได้10 ล้านแล้วกันเนี่ยขายได้หมดเลยนะตัวพวกเนี้ยแสนแสนขึ้นน่ะ ฮิวโก้น่ะอะไรเนี่ย ตีไป10 ล้านแล้วกันฮะผมสรุปให้นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ12,000 13,000เพชรนะประมาณนี้นะ โอเคฮะไปแล้วฮะฝาก Buffalo Lost ด้วยฮะ ก็ใครอยากโชคดีหรืออะไรก็มาโชว์กันหน่อยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ